ตอนนี้คุณกำลังดูช่อง เม้นก่อนเข้านอน
ดู React บรรยากาศรักจบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม
และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เม้นก่อน
นี่ฉันมีความลับอะไรบางอย่างอยากจะมาพูดกับทุกคนเป็นที่นี่ที่แรกเธอเชื่อไหมว่าฉันเคยเจอโนอึลมาแล้ว
อืม
แต่ว่าฉันว่าโนอึลจำฉันไม่ได้
เออก็หน้าเธอเปลี่ยนไง
เอาหรอ อีดอก
เอา
ยังไง
อ้าว
ที่ไหนครับ
ตอนประมาณน่าจะแบบปลายปีไปกินข้าวกับพี่รัน แล้วฉันเจอเธอที่สยาม
ครับผมดูต่างจากตอนนั้นไหม
เอ้ยมาถึงตอนนี้เหรอ
ตอนนี้กับตอนนั้น
ก็ดูดีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันใด
อุ้ยขอบคุณครับ
ดูดีขึ้นมาเพราะว่ามีความรักอ่ะมันก็ดูดีขึ้น
เออ
คนเราแบบพอมีความรักอย่าหาพี่สอนเลย รีบรีบมีความรักมันจะดูเด็กเด็กขึ้นดูดีขึ้นทุกคนพระเอกพี่พายุคลั่งรักมากโอ้โหคลั่งรักไม่ไหวเลยอยากรู้ว่าตัวจริงถ้าเกิดว่ามีแฟนเนี่ยเป็นคนคลั่งรักไหมลูก
อ๋อ ก็คลั่งรักเหมือนกันครับผมเหมือนตัว character พี่พายุเลยครับจริงๆคือคลั่งรักเหมือนกัน
เป็นไรอ่ะ
รู้สึกว่าเป็นไข้
อื
เพราะเจอคนที่ใช่อะค่ะ
มอยาก อ๋อ
คนไหนเหรอครับ
ว้า โนเอิญไม่ยอมโนเอิญไม่ยอมแหละ
พี่เชื่อว่าไปออกรายการอื่นอ่ะเขามีแบบให้แนะนำตัวกันแบบไปแล้วถูกไหมแต่ว่ารายการเราจะให้แนะนำตัวเหมือนกันแต่ถ้าเกิดมาเป็นคู่แบบเนี้ยจะให้สลับกันแนะนำตัว
อืม
อ่า
ลองแบบแนะนำตัวเป็นอีกฝ่ายที่ว่าแบบเอ้ยถ้าเราแบบเป็นอีกคนนึงเราอยากจะแบบ present อะไรในความเป็นเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนเลยครับ
เอ้ย
จะก่อนเลย
สวัสดีครับผม
สลับกัน
Bosschaikamon รับบทเป็นพายุครับ
อืม
พี่บอสชอบโถมครับผม
อ๋อ
โถมด้วยความรุนแรงครับ
อุ้ย
นิสัยของบอสครับผมก็จะเป็นคนที่มีความนิ่งมีความ cool แต่ก็จะมีมุมตลกมีมุมที่นุ่มนิ่มกับทุกคนจะแบบ nice กับทุกคนเป็นที่รักของทุกคนครับผม
นุ่มนิ่มคือยังไงอ่ะ
ก็จะมีมุมแบบมุมน่ารักของตัวบอสใช่ครับ
ปกติคำว่านุ่มนิ่มฉันใช้กับขนมนะเวลาฉันกินเราจะรู้สึกว่าแบบขนมมันนุ่มนิ่มฉันจะใช้กับคำว่าขนม
สวัสดีครับผมน้อง Bosschaikamon นะครับ
เอ้ย
เดี๋ยวเรียกสั้นๆว่า น้องบอสก็ได้ครับเออ
เอ้ ยพี่แอบ
อะไรครับเนี่ย
ไปสืบมาเขาบอกว่าจริงๆเราเกิดแบบพศใกล้ๆกันปะ
พศ
ใช่ครับ
เกิดพศอะไรนะ
พศเดียวกันปะใช่ไหม
อายุเท่ากันครับผม
ใช่ครับได้
เอาแล้วทำไมเราถึงเรียกเขาว่าพี่อ่ะ
อืมมันด้วยความที่ใน
ตาม character ดีกว่าใช่ครับผมเป็น
character ใช่ เป็นพี่พายุ
พี่กับน้องใช่ครับ
บางทีก็แบบก็ติดเรียกพี่กับน้อง
ใช่
มันก็เลยอินมาเนาะแบบส่งผลมาถึงแบบ
ใช่ใช่
ชีวิตจริง
อุ๊ยฉันไม่ได้พูดนะ
ฉันก็ไม่ได้พูดเมื่อกี้นะ
เธอพูดว่าใคร
ไม่รู้
แม่ซื้อเลย
เธอพูดว่าใคร
ข้าง
แรงมากแรงมากโนอึลเป็นลูกครึ่งไทยเกาหลี ใช่ไหม
เป็นต้องบอกว่าเป็นฝั่งคุณตาครับผมที่เป็นคนมีเชื้อสายมาแล้วก็ตัวชีวิตของผมเนี่ยช่วงชีวิตหนึ่งก็คือไปอยู่เกาหลีมาเลยเพิ่งจะกลับ
อ๋อคุณตา ประมาณ กี่ปีอะครับ
โอ้ย6 ปีครับ
อ๋อ
ครับผมก็ไปอยู่มายาวๆเลยแล้วเพิ่งกลับไทยมาได้ประมาณไม่ถึงปีครับผม
ไม่ถึงปี
อ๋อ
โนอึลแปลว่าอะไร
โนนแปลว่าพระอาทิตย์ตกดินครับผมพระอาทิตย์ยามอัสดง
อ๋อเคยถามคุณพ่อคุณแม่ไหมว่าทำไมถึงตั้งว่าแบบเป็นความหมายนี้อะไรอย่างเงี้ย
ความหมายดีมากเลย
น่าจะเป็นเพราะเวลาเกิดด้วยนะครับ
อ๋อเกิดตอนนั้น
ใช่ครับผม
พระอาทิตย์อัสดงคือตอนกี่โมงนะลูก
ก็ช่วงเย็นๆนะครับ6 โมงอะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยเป็นที่มาของคำว่าโนอึลครับ
พบค่ำ
อ๋อ
โนอึลใช่ครับที่แปลว่าพระอาทิตย์ตกดิน
สำเนียงที่ถูกต้องโนอึลเราต้องพูดยังไงสำเนียงที่ถูกต้อง
อีโนอึล
โนอึล
อีโนอึน
ไอ้
โน
อ่ะพี่บอยมีชื่อเกาหลีปะ
ไม่มี
โนอึลแต่งชื่อเกาหลีให้บอสหน่อยหนึ่งชื่อ
บอส มันคือบอสนั่นแหละครับแต่เป็นพอตัวเขียนเกาหลีมันจะเป็นโบส
อ๋อแต่ว่า
โบสึ
อืมทำลงทาย
แปลว่าอะไรอ่ะ
โบสก็คือบอสนั่นแหละครับ
ก็เขามาบอก
อ๋อ
แล้วถ้าคำว่าเจ้านายภาษาเกาหลี
ชิจัง
ชิจังชินจังอะ
ชินจังเหรอ
ชิจัง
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 ชิจังเราภาษาเกาหลีนี่คือแบบเป็นระดับไหน
คุยกับคนเกาหลีเลยครับได้หมดเลยใช่ครับผม
ก็คือพูดได้เลย ถ้างั้นก็ต้องร้องเพลงเกาหลีได้
ได้ครับ
เอ้ยโชว์สักหนึ่งโชว์สักหนึ่ง ขอเพลงแบบโชว์พลังเสียง feel แบบจินตนาการว่าเพลงนี้ร้องให้กับพี่บอส
อ่า
มา
เสียงไม่มาก็เลย
ใช่
ยังช้าอยู่
Forever One เอาไปได้ เพลงนี้หรือเปล่า
ร้องเป็นบัลลาดได้ไหมครับผม
โอ้ย
อุ๊ยได้
꿈속에 너를 사랑하나 봐. 아직 사랑했나 봐. 아직도 너의 그 모든 จำไม่ได้ครับจำเนื้อไม่ได้
อันนี้ก็เพลงอะไรอ่ะอันนี้ก็เพลงอะไร
กุมศกเกนอครับผมเธอในความฝันของฉัน
อ๋อ คนน้องร้องไปแล้ว ตราตรึงอยู่ไอ้นี่พี่บอสเธอทางนั้นไง
อ่า
อ่า
EP นั้นน่ะเธอทางนั้น
ครับผม
เออแล้วถ้าอยากร้องเพลงให้น้องบ้างล่ะอยากร้องเพลงอะไร
จริงก็ได้หลายเพลง
อ
เธอทั้
ืม
อืม
งนั้นก็ได้เธอคือหัวใจของฉันก็ได้อะไรเงี้ยไม่ตามรักตามใน
อุ้ย
อ๋อ
เรื่องตาม
อ๋อ
อ๋อตามในเรื่อง
character อะไรเงี้ยมันได้หลายเพลงเลยครับ
อ๋อ
เธอ เธอทั้งนั้นที่ทำ
ตายละ
ให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ ตั้งแต่ได้เจอเธอ ขอบคุณสวงสวรรค์ให้เราได้เจอกัน ขอบคุณคนบนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ เธอสุดที่รั
โอ้ my god
ก
MeMindY มี plan จะจัดคอนเสิร์ตให้น้องบอลเมื่อไหร่นะคะ
มายังคะ
มี plan ไหมฮะ fan meet ต้องมีเราไหมโชว์แบบรอบไอ้นี่ไงเดี๋ยวเขาจะมีจัดรอบไหนนะ
อ่าวันที่1นี่ครับ
วัน
ใช่ครับ
ผมมีการดูหนัง
อ๋อ
ใช่ครับผม EP 8ครับผมเป็นสตาร์ทของพระพายหมายฟ้าครับผม
ใช่ใช่ไหม
อ๋อคือตอนเราจะไปจบที่7เหรอครับแล้วก็เริ่ม8หรือว่ายังไง
อ่า
ใช่ครับจบที่7ครับ
อ๋อ
แต่ว่าก็ยังมีโผล่มาเรื่อยๆทั้งคู่เลยครับทั้ง
ใช่ครับ
โนอึลแล้วก็บอสเลยครับผม
โอเคเราก็จะเห็นหน้าเห็นตากัน
อ๋อ
คือ
ทั้ง
ใช่เห็นจะอยู่ไปจนจบเรื่องเลยครับแต่ว่าก็จะมีพี่พระพายกับน้องสกายเนี่ยออกมาทิ้งความลับต่างๆไว้ตาม
เหมือน ใช่ใช่ ใช่
episode ต่างๆทุก
อ่าใช
ทิ้งปริศนา
ตอน
่
ไว้แบบเอ๊ะลอยคออะไรพี่พระพาย
พี่
เอ้า
อารมณ์ดีอะไรอะไรเงี้ย
พายกำลังทำไมพี่พายฟุ้งซ่านอะไร
อุ๊ย
อะไรอย่างนี้
อุ๊ยน้องพูดแล้วลอยคอคนดูรอคอยเลย
ที่เธอ
อุ๊ยพูดได้ไหม <laughs> พูดได้นะ
<laughs> ฉันเก็บฝุ่นนะจ๊ะ
อะไรอย่างนั้น
ฉันเก็บฟุตแล้วฉันขายฟุตนี้แล้ว
แต่
MeMindY จ่าย100,000ฉันจะไม่เอา
อืมฉันลบ
ฉันจะไม่เอาฟุตนี้ออก
เสร็จนี่คือดูดเสียงออกนะภาพไม่หายนะ
อะไรนะ
อ่านปากเอา
เออ ฉันว่าชุดกันฝนเนี่ยตอนนี้กันอะไรไม่ได้ละมันเริ่มขาดละ
เออ
เออ
อ้าวทำไมนางแบบเวลาเขาทำหมุนปุ๊บเขาก็เปลี่ยนชุดได้แล้ว
เออ อ่ะ แป๊บนึงนะคีทีไม่มาแต่ว่ามันฝากการบ้านไว้ดีมากจริงรู้ป่ะข้อมูลมันเขียนว่าน้องจบจากมหาวิทยาลัยยอนเซประเทศเกาหลีใต้คณะบริหารธุรกิจ
มีอะไรอีกคะ
ครับ
พี่อยากรู้ว่าแบบเขาบอกว่าการเรียนที่ไทยกับที่เกาหลีมันต่างกันไหมมหาลัยอะไรเงี้ย
ต่างครับผมเพราะว่าคือผมอะเรียนไปด้วยแล้วก็ train ไปด้วยก็คือผม
เออเออ อืมอืม
train เต้นร้องตอนนั้นผมไปเป็น trainee ที่เกาหลีครับผม
อ๋อ เอาเหรอ
เพราะฉะนั้นอะคือผมอะไม่ได้อยากโดดเรียนนะทุกคนแต่ว่าผมจำเป็นจะต้องโดดเรียนเพราะว่าบางทีผมต้องไปซ้อมไป
แจ้งข่าวก่อน
ไม่บอกไม่มีใครรู้
ไม่รู้ ใช่ ช่วงหลวงความลับ
เปล่าไม่ก็นั่นแหละครับผมก็คือแบบก็คือต้องเรียนด้วย
แสดงแสดง
train ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยถามว่าหนักไหมช่วงปีแรกๆก็จะหนักครับผมเป็นช่วงปรับตัวเพราะว่าผมเนี่ย ถึงจะพูดได้ฟังรู้เรื่องแต่ว่าตัวเขียนอะด้วยความที่ผมไม่ได้อยู่เกาหลีมาตั้งแต่เด็กๆผมก็จะเขียน ไม่ได้เก่งขนาดนั้นก็จะมีช่วงปรับตัวแรกๆก็จะแบบมีความยากอยู่ด้วยรวมทั้งแบบ การเข้ากับเพื่อนเพราะว่าบางทีการที่เราเป็นต่างชาติอย่างเงี้ยครับผมก็ยังแบบเข้าไม่ถึงกับกลุ่มเพื่อนเกาหลีสักเท่าไหร่ก็เป็นช่วงแรกที่แบบจะเหนื่อยหน่อยส่วนเรื่องเรียนก็ยากครับผมแต่ว่าปีหลังๆก็จะสบายขึ้นครับผม
อื มแล้วคือเรียนกี่ชั่วโมงครับต่อวันแบบที่มหาลัยเกาหลีเขาเรียนกี่ชั่วโมง
แล้วแต่เราลงเลยครับผมก็คืออยากเรียนน้อยก็ลงน้อยอยากเรียนเยอะก็ลงเยอะอยากจบไวก็คือ
แล้วตอน train อ่ะตอน train อ่ะ
อุ้ยตอน train ถ้าเกิด ช่วงปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ train ตั้งแต่9 โมงเช้ายันเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
Oh my god
ไม่มีวันหยุดเลย
แต่ สัมภาษณ์สื่อกับMeMindY 7 โมงเช้ายันตี 3จ้า
อ่ะ
<laughs> รอเล่นรอเล่น
สู้จ้า
ไม่รอเล่นจ้า2 วันจ้า <laughs> 2 วันไปเลยจ้ามากกว่า train อีกจ้าเออ
พี่บอสล่ะพี่บอสเรียนจบอะไรมา
เฮ้ยพอจะจบอะไรมา
อ่า ตอนนี้ยังกำลังเรียนอยู่ครับผมกำลังใช่กำลังศึกษาอยู่ที่นิเทศมอกรุงเทพ
จริงปะเนี่ย
อ่
อ๋ออยู่ปีอะไร
ใช่
า
ล่ะครับ
ครับอยู่ปีสุดท้ายแล้วครับเก็บตัวที่ยังไม่จบ
สาขาอะไรลูกสาขาอะไร
drop ไป สาขาโฆษณาครับผม
ว้าว
อ่าขาดนางเอกโฆษณาหรือยั
โอ้ย
ง
น้ำมันพรายเหรอ น้องขายน้ำมันพรายเหรอ
หานางเอกอยู่พอดีเลย
ฮัลโหลเธอ
เออ
ฉันว่างตลอดนะลงคิวได้เลย
เออ
เออ
โอ้เรียกเกี่ยวโฆษณาใช่ไหม
ใช่ครับผม
อืมอ๋อแต่คือโนอึลนี่คือกลับมาเรียนต่อที่ไทยหรือไม่หรือว่าเรียน
อืม
ไม่เรียนจบแล้วครับ
ที่นู่นไปเลย
อ๋
อ๋อจบที่นู่นแล้ว
ผมกลับมาไม่ทำอะไรแล้วครับกลับ
อ
อ๋อจริง
มาทำงาน
ยังรับงานอยู่นะคะ
เออ
รับงานนะครับทุกคน
ติดต่อโฆษณาได้เลยค่ะ
ซีนที่ประทับใจที่สุดในซีรีส์เออ
อืม
ชอบซีนไหนมากที่สุด
ผมพูดกันเลยละกันผมชอบซีนที่ผมร้องเพลง
อืม
อุ้ย
มอบให้น้องเรนเพราะว่าการร้องเพลงมันเป็น สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมมีความสุข
อืม
มากที่สุด
อ่า
ก็ว่าได้คือผมรู้สึกว่าผมร้องเพลงแล้วสื่อสารให้ใครสักคนหนึ่งแล้วเขารับรู้ได้เขารับรู้ในสิ่งที่เราตั้งใจจะสื่อ คือมันทำให้ผมรู้สึกว่า เรา happy
โอ้
happy มากๆยิ่ง
พี่บอสปกติเป็นนักร้องหรือเปล่าครับหรือว่าแบบมีแบรนด์ของตัวเองไหม
เคย เป็นนักร้องเขาเรียกไงตอนปัดชิมเหรอม.6 ก็เป็นนักร้อง
รุ่นพี่เลย
รุ่นอะไรเงี้ยแต่งเพลงเองร้องเพลงเองช่วงนั้น
ม อืม
แล้วก็เรียน ดนตรีตั้งแต่ป.4
อ่า
อยู่กับดนตรีมาอะไรเงี้ยจนมาคนมาเริ่มร้องมาเริ่มรู้สึกว่าอินกับการร้องเพลงก็ตอนม.6 ครับ
อื
ม.5 ม.6
ม
ก็ผมชอบเป็นซีนการเจอกันครั้งแรกของพี่พายุกับน้องเรนครับผม
อืม
ทุกคนจะจำ
บนรถใช่ไหม
คิดว่าจำได้ตอนที่พี่พายุถอดแมสแล้ว
อ่าเออเออ
อ่า อ่ายังไงยังไงยังไง
นั่นแหละครับ ก็ที่ผมชอบเพราะว่าจริงๆอ่ะก่อนจะได้บทเนี่ยผมอ่านนิยายมาก่อนแล้วแล้วมันก็เป็นซีนที่ผมชอบผมรู้สึกว่ามันเป็นกิมมิคของเรื่องเลยก็คือแบบคือมันทำให้เราอยากอ่านต่อตั้งแต่แบบ
อืม อ่า
ตอนที่พี่พายุเปลี่ยนยางให้เลยแล้วจนมาถึงแบบ
อยู่เปลี่ยน
ได้
เปลี่ยนยาง
อย่าง
<laughs> ตอนแบบ ที่มาได้บทแล้วก็ได้เวิร์กช็อปก็ยังชอบซีนนี้จนถึงได้เล่นจริงก็ยังชอบซีนนี้ถึงว่าวันนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็น ซีนสุดท้ายของคิว
เอาจริงเหรอ
เอาเหรอ
ใช่ครับแล้วก็ทุกอย่างมันแบบบีบ
ว้าว
ใช่ครับ
กดดันมากไม่ว่าจะเป็นเวลาที่แบบใกล้จะเช้าแล้วอะไร
แรงมาก
อ๋อทาน
อย่างเงี้ยครับผม
โอเค
แล้วก็แบบเวลาที่มันไม่ทันฝนก็ตกอย่างนั้นอย่างนี้คือเราต้องทำให้แบบมัน take เดียวผ่านจริงๆต้องเต็มที่มากจริงๆก็คือแบบกดดันด้วยแต่สนุกมากแล้วก็เป็นสิ่งที่แบบชอบมาตลอดชอบมากเลยครับ
อืม
แต่มันเป็นแบบจริงๆแบบพวกซีนที่แบบเจอกันครั้งแรกแล้วแบบสร้างความประทับใจเนาะในชีวิตจริงก็เป็นเราจะจำครั้งแรกที่เราประทับใจกับคนที่เรารัก
น่ารักนะ ได้เสมออืม
ถ้าเรารู้สึกว่าครั้งแรกมันน่าดูเราก็จะอยากดูต่อแค่
เอ้ย
อ่
เ
นั้นเลย
อ่าเป็น
า
ออ
ซีรีส์เออเจอครั้งแรกเราตอนเราดูเราก็ว้ายตายแล้วเขาจะเจอกันอีกตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยอืมั
อืม จริง ฉ นรู้มาว่าครั้งแรกของพวกเธอก็ประทับใจนี่สายลับสาวมีไม่วายแจ้งฉันมาว่าพวกเธอแลก IG ฟอร์กันตั้งแต่วันแรกอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่
ใช่ครับ
อ่
า
ผม
อ๋อ
า
ตั้งแต่วันแคส
จริงเหรอ
จริง
ผมอาจจะต้องบอกว่าจริงๆผมเป็นคนเข้าไปชวนบอสคุยเอง
วันนั้น
อ้า
อ่า
ไม่คืออย่างนี้ทุกคนฟังผมก่อนนะครับผม
ว
ยังไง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 
คือวันนั้นอ่ะเราสองคน
เข้ามาคุยก่อนนะ
อุ้ย
เอ้ย
วันนั้นอ่ะเราสองคนไป
คุยก่อนนะ
cast ด้วยกัน ผมไม่รู้จักใครเลยในห้องมีคนมา cast เต็มไปหมดเลย
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ตึก
ตึกอะไรนะครับผมจำไม่ได้
ตึกอะไรสักอย่างเนี่ยผม
อืม
ตึกอะไรสักอย่างผมจำชื่อ
จำชื่อไม่
เดี๋ยวพี่ซื้อไว้ให้เลยตึกไหน
ไม่ได้
โอ้ย
เดี๋ยวพี่ติดต่อซื้อไว้มันจะได้เก็บเป็นแบบอนุสรณ์เนาะดีไหมแฟนคลับ
เออ
donate กันเดี๋ยวเราซื้อตึกนี้ให้บอสกับโนอึลไปเลยเนาะเป็นอนุสรณ์
ก็คือแบบเราก็ ผมก็เห็นนั่งอยู่คนเยอะแยะเลยแล้วก็แบบ ผมก็เห็นผู้ชายอยู่คนหนึ่งเขาก็ดูแบบดูนิ่งๆดูไม่คุยกับใครนั่งเล่นโทรศัพท์อย่างเงี้ยนั่งอยู่คนเดียวมาเป็นชั่วโมงเลยผมก็เลยแบบ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะแต่ผมก็ทำให้ผมแบบอยากเข้าไปคุยกับเขาผมก็เดินเข้าไป
เฮ้ย
นายนายนาย
อาจจำลองเหตุการณ์ดีกว่าลองเราอ่านฟุตบอลนั่ง
เออแล้วฉันไม่เห็นภาพเราไม่เห็นภาพ
ไม่เห็นภาพ
อ่ะสมมติบอลนั่งเล่นมือถืออยู่ผมก็จะเดินมา
ลองเลย
นาย
แป๊บนึงนะจากคนที่แคร์ทั้งหมดเธอเข้าไปทักคนนี้คนเดียว
ใช่ครับ
ตายแล้ว
แต่ผมไม่รู้จักใครเลยนะวันนั้นอะผม
โซโห
แถวบ้านฉันเรียกจีบแบบเนี้ย
ไม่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 
สบายฉันเรียกพรหมลิขิต
ไม่จริงไม่จริง
เอาจริงเหรอ
ไม่จ้าไม่จริงไม่จริงอ่ะ
อ่ะไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงไม่จริง
เอาจริงทุกคนอ่ะลองพิมพ์มาคนเราคนยืนเป็นร้อยเราจะเข้าไปทักคนคนเดียวอ่ะ ไม่ซื้อของก็จีบมีสองอย่าง
อ่
ไม่
นะ
า
เขานิ่งที่สุดเขานิ่งแล้วเขาไม่พูดกับใครผมเลยแบบเอ้ยกลัวเขาเบื่ออะไรอย่างนี้
ไม่ต้องบอกก่อนว่าวันนั้นนะคือผมมาอยู่คนเดียวแต่ว่าคนที่มา cast คนอื่นเขาก็จะมีเพื่อนมีอะไรเงี้ยต้องนั่งเป็นกลุ่ม
อ๋อเหรอ
มากับผู้จัดการมากับเพื่อนอะไรแต่ของเขามาคนเดียวไง
กันอะไรเงี้ยใช่แต่ผมมาคนเดียววันนั้น
ผมก็เลยแบบกลัวเขาเบื่ออะไรอย่างนี้ผมก็เลยเดินไปนายนายนายมีข้าวกล่องตรงนั้นน่ากินได้นะอย่างเงี้
ผมก็นั่งอยู่คนเดียว
อุ้ย
ย อะไรอย่างนี้แล้วก็ชวนคุยชื่ออะไรอายุเท่าไหร่อย่างนั้นอย่างนี้แล้วเขาก็ดูเป็นคนแบบตอนแรกที่เราเห็นเขานิ่งๆพอดูไปดูมาเราเห็นเขาแบบเฮ้ยเขา
จริงเหรอ
friendly ดีอะเขาน่ารักอะเขาน่ารักอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ
อืม
เฮ้ยมี IG ป่ะพอ IG กันก็แลกกับพอ IG นู่นเนี่ยตอนนั้นอะเรายังไม่รู้เลยด้วยว่าเราจะได้มาเป็นเรนเราจะได้มาเป็นพายุ
โอ้ยตาย
แต่เราก็แค่แบบเป็นแบบก็คุยกันแบบถูกชะตาอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยก็แบบ
เออ
คุยกันอะไรอย่างงี้
จริงๆ
ก็แลก IG กัน
มันรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างตั้งแต่ตอนที่เราได้ cast ร่วมกันอะ acting อะตอนที่อยู่ในห้อง cast อะ คือเหมือน
เอาเขาเออยังไงบ้างอ่ะมัน sync กันเหรอหรือว่ายังไงลูก
อะไรนะครับ
มัน sync กันเหรอครับหรือว่ายังไง
มันซิงเอาเหรอ
มันรู้สึกว่ามันใช่มันรู้สึก sync กันแบบเหมือนเรา มัน touch กันอะแบบสายตาอะไรเงี้ยเวลาเรามองเขาอะไรเงี้ยมันแบบเออมันมีอะไรบางอย่างที่มัน
คือคนนี้เลยใช่ไหม
รู้สึกจริงๆคือผมก็เคยแบบ cast เรื่องอื่นมาบ้างนะแต่ผมก็ไม่แบบไม่เคยรู้สึกแบบ อะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องนี้เราตั้งใจแบบตั้งใจมากๆด้วยแหละเราเต็มที่กับมันมากๆเลย
หนังรัก มันหนังรักเรื่องหนึ่งเลยตอนเนี้ย
เนาะ
วันนั้นอะผมก็แบบ
จริง
cast กับพี่พายุหลายคนมากๆแต่ว่าผมไม่ได้รู้สึกแบบ
อืมอืมอืม
ผ่อนคลายตอนเท่าที่ตอนเล่นกับบอสอะไรอย่างเงี้ยครับเขาทำให้ผมแบบคือเขาส่งมาถึงมันทำให้ผมส่งไปถึงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาตอน
อืม อ๋อมีหลายพายุ
cast แล้วเหมือนแบบมันมี magic moment มี
อ
ความอะไรบางอย่างที่แบบว่า
ื ม
พี่เมย์และผู้กำกับก็ได้เห็นนะจุดนั้นเขาเลยแบบอาจจะเลือกเราสองคนด้วยครับผม
อืม
อ่า
เพราะว่าต้องบอกว่าจริงๆตอนนั้นอะเราทั้งคู่ก็เป็นนักแสดงใหม่ที่ยังไม่เคยเรียนผมอะไม่เคยเรียนการแสดงไม่เคยอะไรมาก่อนเลยก็คือ
บอสได้ปะบอสเขาไม่เคย
ผมมีเคยผ่านมาบ้างครับตอน มัธยมก็เคยแบบ เคยมีทักษะการแสดงแบบละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับเคยผ่านมาบ้าง
ว่าแต่ตอน train เกาหลีคือมันไม่มีด้านการแสดงเลยถูกไหมก็คือเป็นเต้นเป็นอะไรพวกนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม train เป็นเต้นร้องเป็นแบบไอดอลไปเลยครับผม
ก็คือคนละแนวกันเลยเนาะ
ใช่
ก็เหมือนมันเริ่มใหม่ที่ไทยเลยถูกไหม
ศูนย์เลยครับผมก็คือแบบมาเริ่มอะไรแต่ว่าตอนนั้นก็ยังอาจจะยังแสดงไม่ดีหรอกแต่ว่าผมเชื่อว่าเราสองคนเนี่ยก็น่าจะตรง
ตายละ
character ระดับหนึ่งพี่เมย์ก็เลยแบบ
เฮ้ยดี
ชอบอะไรบางอย่างในตัวเราสองคนก็เลยแบบทำให้เราได้มาเป็นพี่พายุกับน้องเรนในวันนี้
ดี โอ้ยนี่เป็นตัวแทนคนดูจริงๆนี่เอาจริงดูแตกแตนมากแล้วแบบชอบความแบบเคมีที่มัน sync อย่าไหว้ลูกเดี๋ยวพี่แก
โอเค
ไหว้ฝั่งนู้นได้ไหว้ฝั่งนู้น เราเล่นเราเล่นเราเล่นไม่จริงๆเป็นตัวแทนคนดูจริงๆนะนี่รู้สึกว่าจริงๆซีรีส์เรื่องนี้มันมาแบบตรงจังหวะอะไรหลายอย่างที่เรารู้สึกว่าเรากำลังหาอะไรดูที่มันแบบทำให้เราแบบกระชุ่มกระชวยอ่ะ
ฉันนั่งดูบรรยากาศรักสักพักโอเคเลิกซีรีส์จบจะกลับบ้าน น้ำท่วมจ้า
ฝนตกทุกครั้งที่ดูหนังเรื่องนี้ ถ้าใครดู react ช่องเราอ่ะจะมีเสียงฝนตลอดฝนตกตลอดเวลา
เพราะแอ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 ะ <laughs> มาแรง
แล้วเป็นซีรีส์แบบในไม่กี่เรื่องนะที่เราแบบอัดดูสด
อื
เพราะปกติ Mentkorn คือ
ม
ถ้าคนตามช่องจะรู้เลยว่าช่องนี้คือมันลง react ช้ามาก
ไม่ก่อนเข้านอนไปถึงว่า ไปทำอย่างอื่นก่อนเข้านอนแต่ว่า <laughs> ไม่ดู
แต่ดังดังผมชอบผมก็เข้าไปดูบ่อย
เอ้ย
เอาจริงอ๋อไม่เห็นเมนคุยบ้างอ่ะเมนคุยบ้างดิ
ครับผมก็ขอบคุณที่ชอบ
เออไปเมนด้วยรอบหน้าต้องเมนนะ
เมนด้วยดิ รอบหน้าต้องเมนนะโอเคจะเป็นว่าอะไรอ่ะจะตามไว้ก่อน
ได้ครับผม เป็นว่า
เดี๋ยวจะได้มาตรวจกันบ้าน
โนอึลมาแล้วครับ
โนอึลนะครับมาส่งกันบ้านครับ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวให้คุณครูไปเช็คกันบ้าน
รอดูเลยทุกคนไปตามหาคอมเมนต์นะใน React EP เลยนะคืนนี้ EP เลยนะ
EP 6 เอ้ย
EP 6
ใช่ครับใช่จริงนะเนี่ยจริงใช่ไหม
จริงจริง
อ่ะ วันนี้จบคลิปเม้นก่อนเข้านอนกันคร่าวๆก่อนใครอยากดูกันเต็มๆเดี๋ยวไปตามกันต่อในรับสายผมหน่อย
อ่ะ
อ้อนคนดูเม้นก่อนเข้านอนฝากคนดูในเม้นก่อนเข้านอนก่อนหรือว่าดูหนูได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ครับผมก็ฝากบรรยากาศรักเดอะซีรีส์ของพวกเราสองคนด้วยนะครับผมทุกวันพฤหัสอันนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ
ชอบนะทุกคนหันมาถามฉัน
ใช่ไหม
บอกว่าทุกวันใช่พฤหัส
ใช่ไหม ทุกวันพฤหัสสวัสดีนะครับผมเวลา5ทุ่มตรงที่ช่อง GMM25 ครับ
ครับผมแล้วก็สามารถดูออนไลน์ย้อนหลังแบบ uncut ได้ที่แอปพลิเคชัน iQIYI หรือเว็บ iq.com ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับ
และก็สามารถดู reaction ได้เวลาตี 3นะครับผม
ตี 3 ตี
ครับผม
4โดยประมาณ
ถ้าตัดเสร็จ
ก็ฝากช่อง Mentkorn เข้านอนด้วยนะครับแล้วก็ฝากบรรยากาศรัก The Series ของพวกเราทั้ง4คนด้วยนะครับ
เอ้ย
งงไงงง
อ่ะไปดู reaction บรรยากาศรักกันต่อเลยนะทุกคนนะ
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ